สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะพามาเดินในสวนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสวนป่านะคะ ป่าจริงๆนะคะ อันนี้ต้นผักคะน้าเม็กซิโกนะคะ ถ้าเราไม่ตัดแต่งหรือเราไม่ฟันออกนะคะ ถ้าอยู่ระยะเวลา สี่ถึงห้า ปีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเขาจะแก่ นะคะนี่ค่ะ ต้นก็เหมือนจะแห้งๆนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ฟันออกนะคะ อีกหน่อยเขาก็จะแห้ง แล้วก็ตายยืนต้นตายนะคะ เพิ่งรู้นะคะว่าทองอุไรนี่เป็นไม้ยืนต้นที่สูงได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกไม่กี่ปีนะคะ ต้นสูงขนาดนี้เลยนะคะ อาหารบ้านๆนี่ค่ะกำลังอร่อยเลยนะคะ ฝัก นี่ค่ะ ฝักกระถินบ้านนะคะ อร่อยมากๆนะคะ กินกับปลาร้าสับปลาร้าหล่น กินกับ ป่นพริกหรือว่า จะกินกับพริกปลาทูนะคะนี่ค่ะพริกปลาทูพริกปลาร้าพริกปูได้ทั้งนั้นนะคะ เยอะเลยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวจะพาเดินในลุยในและในแถบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยนาคนะคะ อันนี้เป็นต้นมะขามป้อมนะคะ ตอนนี้เมฆทะมึนมาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทั่วทิศทั่วทุ่งเลยนะคะ ตรงนี้สวนป่าก็จะเป็นป่ารกๆเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นมะตูมไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยนาคนะคะ ตอนนี้กระถินขึ้นมาเต็มอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้น เขาเรียกอะไรนะ ต้นอะไรนะคะ น้าเล็กช่วยดูหน่อยนะคะ ถ้าดูอยู่นะคะนี่ค่ะ ต้นอะไรคะ บ้านไร่วังพยอมลืมไปแล้วนะคะนี่ค่ะ เขากำลังมีลูกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนเคยเห็นเคยรู้จักไหมคะ เป็นต้นอะไรนะหมากหมากเคล็ด หรือหมากอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ลูกยังไม่ทันจะจะแก่เลยนะคะ มีตัวอะไรมาลักกินแล้วนะคะเนี่ย แต่บอกได้เลยนะคะว่าเปรี้ยวเปรี้ยวมากๆนะคะ เขาเรียกหมากอะไรสักอย่างนะคะ ภาษาอีสานนะคะ จ๊ะเอ๋ นี่ค่ะโอ้โห จ๊ะเอ๋พอดีเลยนะคะ มาเจอแตนนะคะ โอ้ my god มาดูต้น นี่ค่ะต้นหม่อนนะคะมันเบอรี่นะคะ รุ่นนี้ลูกไม่ใหญ่นะคะฝนตกมากเกินไปหรือว่า ต้นโทรมพ่อไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ไม่ดกมากเท่าที่ครั้งแรกครั้งที่แล้วนะคะ แต่ก็เรียกว่ามีเยอะนะคะ แต่โอ้โหมาเจอแตนพอดีเลยนะคะ ว้าว นี่คือต้นจานนะคะโอ้โห ปลูก หนึ่งปีนะคะ ต้นอะไรจะสูงแค่นี้คะสูงมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้โหดีใจมากๆเลย ขอลิกข้างล่างออกหน่อย นี่ค่ะ โตไวมากๆเลยนะคะอันนี้ต้นจานนะคะ ก็อันนี้ได้มาจาก เอฟ ซี ที่ ที่อะไรนะ เดี๋ยวถ้านึกได้จะบอกนะคะ รุ่นนี้ มันเบอรี่ไม่ดกนะคะแล้วลูกก็ไม่ใหญ่ด้วยนะคะนี่ค่ะ ลูกจะได้ประมาณนี้เองนะคะ เป็นเพราะว่าอ่านกัน หรือว่าดอกเขาร่วงหมดตอนที่ฝนตกแรงแล้วก็มีเพลี้ยลงด้วยนะคะ อาจจะใช่นะคะ เป็นการที่ว่าเพลี้ยลง เลยเขาก็เลยกิ่งไม่สมบูรณ์ ทำให้ออกลูกไม่สมบูรณ์นะคะนี่ค่ะ ไม่ ไม่ดกเท่าที่ควรนะคะลูกก็ไม่ใหญ่นะคะเนี่ยค่ะ จะได้ประมาณนี้เองนะคะ โหสงสัย จะต้องตัดกิ่งซะจริงๆไง แต่อันนี้กิ่งเขาติดมาใหม่นะคะ โอ้ยเหนื่อย วิ่งหนีแตนจนเหนื่อยเลยนะคะโดนต่อยมาหนึ่งทีนะคะเข้ากกหูพอดีเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้ากาบเขียวนะคะ ที่เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะตัดขายใบนะคะ ตั้งแต่โควิดมานี่รายได้ขาดสูญหายไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเครือแล้วนะคะสุกแล้วด้วย นี่ค่ะ ก็ได้มาหนึ่งเครือนะคะแต่เป็นกล้วย เขาเรียกว่ากล้วยน้ำว้ากาบเขียวนะคะ ใช้ใบสำหรับไว้ห่อขนมต่างๆนะคะ ส่วนลูกนี้ ถ้าห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มมัดนะคะก็จะได้ เนื้อ ข้าวเหนียวที่เป็นสีชมพูออกแดงๆนะคะก็สวยอร่อยดีนะคะ วิ่งหนีแตนจนเหนื่อยเลย หนีมาเจอกล้วย ลูกสุกๆกำลังสวยเลย วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ ปวดมากๆเลยนะคะโดนแตนต่อยแตนตัวใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ